สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บกลับมาเจอกันอีกแล้วกับ
รายการ Monster House ครับ
ใช่แล้ววันนี้ก็จะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ก็จะมีคำถาม
มีคำถามเกี่ยวกับการเริ่มในการเลี้ยงสัตว์แปลก
อ่า อ่า
ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีคำถาม ถ้าจะเลี้ยงงูเนี่ยต้องทำยังไง ถ้าผมอยากเลี้ยงงูนะ
โอเคถ้ารู้แล้วว่าตัวเองอยากเลี้ยงงูต้องทำยังไงบ้าง
ต้องทำยังไง
ผมก็ list มาเหมือนเดิมครับ5ข้อ
ครับ
5ข้อมาข้อที่1กันเลยครับข้อที่1เนี่ยแน่นอนที่สุดพี่ปิข้อสำคัญหาข้อมูลก่อน
อ๋อผมนึกว่าข้อหนึ่งคือข้อสำคัญคืออย่ากลัวงู นึกว่าอันนี้ <laughs> สำคัญมากข้อหนึ่งครับเราก็อยากเลี้ยงงูอย่ากลัวงูใช่ครับ
ไม่ถ้าเกิดกลัวงูเขาก็คงไม่อยากเลี้ยงงูเปล่า
แล้วผมไม่อยากเลี้ยงไง
เออเฮ้ยแต่มันก็มีคนที่แบบกลัวงูแต่อยากเลี้ยงงูก็มีนะ
เอาจริงนะผมไม่อยากเลี้ยงเพราะว่ามันสวยไงพอเจอพวกงูบอลสีสวยๆอะผมอยากเลี้ยง
เออ เป็นงูสีสวยๆมอฟสวย
แล้วพอเจอแบบพวกอะไรที่ตัวมันเลื่อมๆแบบสะท้อนแสงผมอยากเลี้ยงนะแต่พอนึกในใจ
ๆอ่า <laughs>
กูก็กลัวงูกูจะเลี้ยงยังไงวะจะ enjoy กับมันยังไงดี
รู้กลัวงู อ่า ข้อแรกก็คือต้องหาข้อมูลหาข้อมูลเนี่ยก็คือหาว่างูที่เอามาเลี้ยงกันเนี่ยมีแบบไหนบ้างพี่ปิ
อ่า หลายแบบหลายชนิด
เพราะว่างูที่เลี้ยงกันเนี่ยมีหลายชนิดบางชนิดเป็นงูตัวเล็กตัวแค่นี้เองบางตัวงูตัวใหญ่บางตัวเป็นงูที่ไม่ได้กินหนูนะกินไข่ก็มี
อืม อ๋อ
บางตัว อะไรอย่างเงี้ยมันมีบางตัวมีพิษอ่อนอะไรเงี้ยเพราะว่างูที่เลี้ยงอ่ะมันไม่ได้มีแค่งูที่ไม่มีพิษแล้วก็งูที่สีสันสวยงามนะบางคนชอบงูแปลกๆงูมีนอก็มีเหมือนที่
เออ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  เออเออเออ ใช่งูแปลกๆสีสวยๆ สีสวยๆเออใช่ใช่มันจะมีงูมีนอเออ
พี่ปีไปถ่าย รายการส่องสัตว์อ่ะมีนอเหมือนพญานาคอะไรเงี้ยคืองูเนี่ยมีหลายชนิดมากมันไม่ได้มีที่บางทีคนจะเข้าใจว่ามีแค่งูเหลือมงูหลามอะไรเงี้ยแต่จริงงูมีหลายชนิด
ถูกต้อง
ข้อที่2นะครับพอรู้แล้วว่างูที่เขาเลี้ยงกันเนี่ยมีชนิดไหนบ้าง
อืม
เราก็มาถามตัวเองแล้วว่าชอบงูตัวไหน อยากเลี้ยงงูตัวไหนเพราะว่าเรารู้แล้ว1
อ๋อ อ่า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 
2 3 4 5 6 7 8 9 10มีชนิดไหนบ้าง
อ่า
ทีนี้พอมาข้อที่2ถามตัวเองแล้วว่า
อืม
ต้องตอบตัวเองให้ได้แล้วว่า
ในนั้นเนี่ยเราอยากจะเลือกตัวไหนมาเลี้ยง
ใช่เราชอบตัวไหนที่สุดชอบงู
อ๋อ
hognose ไหมหน้าตาบ้องแบ๊วดี
ฮอกโนนน่ารักฮอกโนนน่ารัก
หน้าตาบ้องแบ๊วหรือชอบงูบอลมีสีเลือกเยอะ
โอ้โหอันนี้ก็น่าสนใจงูบอลเยอะๆ
งูคอนก็โอ้โหสีเยอะมากเลยตัวไม่ใหญ่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายอย่าง
เออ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  ก็เลือกมาซะให้เรียบร้อย
ก็คือข้อที่2 ก็คือเลือกแล้วโอเคก็จะมาข้อถึงข้อที่3 พอเราเลือกงูมาได้1ชนิด
เออเออ อืม อืม
เราก็มาดูข้อที่3แล้วว่าวิธีเลี้ยงคืออย่างไร
อ๋อเลี้ยงยังไงบอกฮอกโนตมาใส่น้ำแช่น้ำเลยได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไม่ได้แล้วบางคนไม่รู้งูบางชนิดก็เลี้ยงในน้ำก็มีเพราะฉะนั้นมันก็คือพอข้อที่2เสร็จก็มาข้อที่3ว่า
อ่า อ่า
ศึกษาวิธีเลี้ยงว่างูที่เราชอบเนี่ยเลี้ยงแบบไหน
อ๋อ อ่าอ่าอ่าก็จะได้ข้อมูลในการเลี้ยงมากขึ้น
ใช่ครับ เพราะข้อนี้ใช่เพราะข้อการศึกษาวิธีเลี้ยงเนี่ยมันสำคัญมากพี่ปีเราจะได้รู้ข้อมูลทั้งหมดว่าเขาจะอยู่แบบไหนอุณหภูมิเท่าไหร่เลี้ยงในแอร์ได้ไหมเลี้ยง
อืม สมมติว่าผม
ร้อนๆอะไรเงี้ย
ได้ฮอกโนตมาไม่ได้ศึกษาโอ้ยนิ้วแหย่ปากเล่นดีกว่าไม่แหย่แย่แย่อย่างงี้
โดนงับผม ใช่ แล้วการที่เราศึกษาเนี่ยมันก็สอดคล้องไปถึงเรารู้พฤติกรรมงูอย่างที่พี่ปีบอกฮอกโนตอ่ะแม่งชอบงับนิ้ว
เออเออ ใช่นี่ไงอันนี้แหย่ปากเล่นเนี่ย
เออ แม่งน่ารักน่ารักยิ่งอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
งำนิ้วเรียบร้อยเออเออเออ
ใช่ มันเป็นอย่างนั้นไงเพราะฉะนั้นเราจะรู้เราจะได้ไม่ต้องมานั่งสงสัยกับตัวเองว่าอ้าวแล้วมันพฤติกรรมพวกนี้มันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ ต้องมานั่งเดาพฤติกรรมอีกศึกษาซะก่อนก็จะดีเออไม่ใช่ได้ของมาแล้วก็มานั่งเฮ้ยมันยังไงนะไอ้ตัวนี้ทำไมมันนอนหงายท้องหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเออเออ
ใช่เราศึกษาที่ก่อน เอ๊ะใช่ ใช่ ถูกต้อง ก็มาถึงข้อที่สี่พี่ปี
ที่สี่ผมจำได้เมื่อกี้เทปนู้นพูดไว้
ใช่
เรื่องเคลียร์กับที่บ้าน
ถูกต้อง
นี่เรื่องเคลียร์กับที่บ้าน
ใช่
ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกัน
ใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่เหมือนกันสมมุติว่าผมได้อย่างเอาผมได้งูมาตัวหนึ่งแล้วผมแบบ
อืม
เอาไงดีวะเลี้ยงที่ไหนของบ้านดี
อ่า
แม่เลี้ยงในห้องนอนแม่ได้ไหม
อ่า
พ่อใส่กระเป๋าเสื้อได้ไหมนี่ก็ไม่ได้
ใช่ไม่ได้ เราอาจจะพูดไปแล้วคลิปที่แล้วแต่นี้พูดอีกครั้งหนึ่งว่าการแข่งที่บ้านเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญแต่ที่บ้านมีคนกลัวงูหรือเปล่า
อืม อืม อืม
ถ้าไม่มีคนกลัวงูข้อนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับพี่ผมเจอเคสเนี้ยบ่อยที่บ้านไม่มีคนกลัวงูเลยให้หนูก็ไม่มีปัญหาให้หนูแช่ไม่มีปัญหาแต่มีปัญหาในการเอาหนูไปแช่ในตู้เย็น
อืม อ๋อมันต้องแช่รวมกันหรือเปล่าเออ
ใช่เพราะว่าบางคน
เออใช่
คือ ถามว่าเลี้ยงงูแค่งูตัวหนึ่งหรือสองตัวเนี่ย
เออใช่ว่ะ
จะไปซื้อตู้แช่แข็งมาเลยเดี่ยวๆเนี่ยมันก็เวอร์เกินเพราะฉะนั้นก็ต้องไปแช่ในตู้กับข้าวแต่
อืม เออเออใช่ โอ้โห
บางบ้านไม่ happy เราต้องเอาหนูแช่เนี่ยที่เป็นเหยื่อของงูเนี่ยเอาไปแช่ไว้ในช่อง
เออ หนูอ่ะ อืม
freeze
โอ้โหเรื่องใหญ่
เพราะฉะนั้นถ้าแม่ไม่ได้กลัวงูแต่เปิดตู้เย็นมาเฮ้ยมีหนูนอนอยู่
เฮ้ย หนูนอนตัวแดงอยู่
เออ
อะไรเนี่ยใครเอามาผัดอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ใคร
ก็จะไม่ค่อยโอเคเพราะฉะนั้นการเคลียร์กับที่บ้านเนี่ยไม่ใช่จะเคลียร์เฉพาะว่าเราจะเลี้ยงอย่างเดียวนะ
เออเออไม่ได้ว่ะ เออ
ที่บ้านต้องรู้ด้วยว่าการเลี้ยงเนี่ยมันจะต้องเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เขาก็ต้องเหมือนรู้เท่าเราเลยนะเออแม่ครับ
ใช่เกือบจะเท่าเลยเลยแหละ
มันจะต้องกินหนูแช่อ๋อแล้วหนูแช่ละลูกหนูแช่เราก็ต้องแช่ไว้ในตู้เย็นแม่แช่ตู้เย็นซื้อต่างหากกับลูกไม่ใช่ตู้เย็นแม่นั่นแหละ
ใช่ ในตู้เย็น ใช่ แม่แหละแม่
นั่นแหละอันเดียวกันเลยแม่เออเขาก็ต้องรับรู้เท่ากัน
ใช่ โอเคถ้าที่บ้านไม่มีปัญหาก็คือจบ
อ๋อ ก็จบก็ง่าย
อันเนี้ยมันก็เป็นการเคลียร์ละอันเนี้ยการเคลียร์ที่บ้านเนี่ยมันแล้วแต่เคสนะบ้านใครบ้านมันไปเคลียร์เอาเอง่
เออ อ๋อแล้วแต บางบ้านดุมากดุน้อยบางบ้านไม่ซีเรียสบางบ้านซีเรียสไม่เหมือนกันอีก
ใช่ อ่า ใช่บางคนน้องบางคนถึงขนาดต้องแบบอ่ะยอมซื้อตู้เย็นเล็กๆก็ได้วะ
เออนั่นก็ดีแยกต่างหากเลย
กันปัญหาใช่ใช่อันนี้
แยกต่างหากแต่ค่าไฟก็เป็นของแม่นะ <laughs> ค่าไฟเราจ่ายเพิ่มไม่รู้แล้วแต่เคลียร์เองอันนี้เคลียร์เอง
อ่า อันนั้นแล้วแต่ อ่า โอเคใช่
อ่ะต่อมาครับ
โอเคก็มาถึงข้อห้าข้อสุดท้าย
เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่างเรียบร้อยเคลียร์กับที่บ้านเรียบร้อยแล้วข้อนี้ก็เป็นข้อสำคัญที่สุดก็คือ
อ่า เออ ไปซื้องู
ไปซื้องู อ่า
ไปซื้อมาเลี้ยงนั่นแหละ
ใช่เพราะพร้อมแล้วไม่ได้มโนอย่างเดียวก็ไปซื้อมา
เออถูกต้องถูกต้องมโนไม่ได้ก็ต้องไปซื้อไม่ใช่มานั่งเรียบร้อยแล้วนั่งเป็นแบบเลี้ยงทิพย์ไม่ได้
เลี้ยงทิป
<laughs> เลี้ยงทิพย์ไม่ได้
แต่ผมว่าช่วงนี้มีคนเลี้ยงทิปเยอะนะ
เป็นไปได้
ไม่มีตังค์นั่งเลี้ยงทิป
นี่มันมีแอปให้โหลดแบบฝึกเลี้ยงงูแบบโปเกมอนไหมอย่างเงี้ยเล่นกันในเนี้ย
ใช่ เออน่ามีนะ
สมัยก่อนฝึกเลี้ยงงูซ้อมก่อนไง
เลี้ยงทิปเลี้ยงทิป
ซ้อมก่อนถ้าเลี้ยงนี่ไม่ตายก็ได้ไปซื้อจริงได้
เออ ตังค์ไม่มี
แต่ว่าอ๋อก็คือสุดท้ายก็คือต้องไปซื้อมาเลี้ยงไอตอนขั้นตอนนี้แหละ
ใช่
<laughs> ขั้นตอนสำคัญ
คือขั้นตอนเนี้ยมันก็ มันก็จะโยงไปถึงกับการที่เราจะต้องรู้ราคาด้วย
อืมอ๋อ
ว่า งูแต่ละชนิดราคาเท่าไหร่
เออว่ะก็ต้องศึกษาตลาดก่อนนี้เหรอ
เราจะต้องใช่จะต้องคือส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ดูราคากลางบอกเลยว่าแต่ละร้านเนี่ยต่อให้เป็นราคางูชนิดเดียวกัน morph เดียวกันอ่ะราคาอาจจะไม่เท่ากันนะพี่ปีงูหนึ่งตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะพี่ปีต่อให้มันเป็น normal เหมือนกันมันก็จะมีเกรด
อืม อืม
ลายสวย
อ๋ออารมณ์เหมือนปลาคาร์ฟอะแหละเลี้ยงปลามันจะ
สีสว่าง pattern ดี อ่าใช่
mark ตรงนี้เอาตรงนี้สวยสีมันสดเหลือเกินอันนี้จะแพงขึ้นมาหน่อยอ๋อ
อืม อ่า อ่าใช่แล้วก็บางที่บางฟาร์มดูแลดีเลี้ยงดีพรีเมียม
อืม อ๋อ
แพ็กเกจดีอุปกรณ์แถมมี
อันนี้นะครับนอกจากจะเป็นงูบอลเหมือนร้านนั้นแต่เราไม่เหมือนของเราคืองูเรากระโดดได้ตอนเลื้อยฟับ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 
อ่า ใช่ อ่า ใช่ เออ ใช่เพราะฉะนั้น
อย่างนี้ได้อีก
มันก็จะมีจุดขายไงใช่ป่ะ
เออแพงขึ้นมาอีก
ก็จะแพงขึ้นไปอีกห
เออ
รือร้านบางร้านโอเคทำเองเป็นฟาร์มขายเองราคาไม่สูงก็มี
อ๋อขายราคาส่งได้
แต่มันจะใช่แต่มันจะมีราคาที่เป็นราคาค่อนข้างจะกลางอยู่
อืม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 
อาจจะมีบวกบ้างลบบ้าง เหมือนบางทีคนถามผมว่าอันเนี้ยราคาเท่าไหร่
เออ
ถ้าผมยังไม่มีของอยู่ผมยังไม่ได้ตั้งราคาผมก็จะตอบว่า บวกลบ ราคากลางแล้วก็มีบวกลบเพราะว่าบางทีมันอาจจะ
อ๋อเท่านี้เท่านี้เท่านี้
ต่ำลงมาหรือบางทีมันอาจจะแพงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี้ยเราก็ต้องไปศึกษาเอา
อ่า อ่า มันมีอย่างนี้ไหมตั้งหลักนี้ราคาอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับอ๋อบวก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 
<laughs> อันนั้น
ไม่มีลบ
อันนั้นเลือดซกแล้วโดนอันนั้นโดน
ไม่มีลบไม่มีลบอันนั้นโดนแล้ว
อ่า โอเคทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าร้านนี้ขายเท่าไหร่แล้วนะขายเท่าไหร่อันนี้มันก็อยู่ที่ความพึงพอใจแล้ว
อืม อ๋อ
ว่าพี่จะไปซื้อกับคนนี้หรือว่าจะไปซื้อกับคนนั้นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่
อันนี้ก็อยู่ที่คนที่จะซื้อละอยู่ที่ตัวคุณเอง
ใช่อืม ถูกต้อง
ชอบแบบไหนชอบมีแบรนด์ชอบไม่มีแบรนด์ชอบมีฟังก์ชันเพิ่มไหมแถมกล่องไม่แถมกล่อง
ใช่ อ่า หรือแบบชอบ หรือแบบตลาดนัดแบร์ขายกันดินเนี่ยอะไรเงี้ยอ่ะ
เออนี่ใส่ถุงพลาสติกแขวนขาย <laughs> แล้วแต่ชอบแล้วทีเนี้ยเออ
โอเค อ่าแล้วก็แถมนิดนึงนะครับ พอเรารู้ว่าเราจะซื้องูที่ไหนแล้วเนี่ย พอเราแน่ใจแล้วเราได้งูมาแล้วแถมอีกนิดนึงก็คือเกี่ยวกับร้านเหมือนกันนั่นคือเรื่องของการดูร้านขายเหยื่อพี่ปิบางคนอยู่ต่างจังหวัดครับ อยู่อำเภอไกลแสนไกล
อ๋อไม่มีอาหารเลยเนาะ
มีงูแล้วซื้อมาแล้วอยู่ที่บ้านทุกอย่างพร้อมบ้านเคลียร์หมดปุ๊บซื้อเหยื่อที่ไหนแล้ววะทีนี้
เออเออ งามไส้แล้วต้องไปตีแมวข้างบ้านมาหักแบ่งให้กินอีกก็ไม่ใช่
ใช่ <laughs> ดราม่าอีก
เออดราม่ากันอีก
ติดคุกอีกโดนอีกไม่ได้เพราะใช่
เออไม่ได้อีก อ๋อเออว่ะอันนี้ก็สำคัญ
เพราะฉะนั้นพอทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องรู้ด้วยว่าเราสามารถมีการซื้อเหยื่อในเขตใกล้บ้านไหมหรืออำเภอใกล้เคียง
อืม
ตำบลใกล้เคียงหรือมีใครส่งเน็ตได้สามารถอะไรเงี้ยมัน
เลี้ยงอุ้ยเลี้ยงบออากันดีกว่าตายแล้วลืมไปอำเภอเราไม่มีหนูซะด้วยปล่อยไปกินเณรในวัดเถอะไปเลยกินเณรได้บุญด้วย
ใช่ อ่า
นี่ก็ได้
อ่าเพราะว่างูเนี่ยมันกินหนูแช่ไงเอาหลักๆเลยคือหลายชนิดที่กินหนูแช่ถูกป่ะพี่ปี
โอ้ไม่ได้ เออเออเออ
แต่ว่าฟาร์มหนูแช่หรือคนขายหนูแช่เนี่ยไม่ได้มีทุกจังหวัดไม่ได้มีทุกตำบลไม่ได้มีทุกอำเภอ
เออจริงนะใช่ใช่โอ้อันนี้เอออันนี้มันเรื่องสำคัญโอ้นี่สำคัญนะเนี่ย
อ่าใช่เรื่องสำคัญใช่ครับ
อันนี้คนมักจะลืมนึกถึงด้วยนะ
ใช่เพราะถ้าเกิดเลี้ยงหมาแมวอ่ะคุณไปเซเว่นคุณก็ซื้อ
ได้อะไรก็ได้เออ
อาหารแมวได้แล้ว
เออเออแต่ของพวกนี้มันไม่ได้หาซื้อง่ายๆโทษนะครับ
มันไม่เหมือนกัน จะไปเซเว่นซื้อหนูแช่มันไม่มี
มีหนูแช่ไหมมีซาลาเปาค่ะไม่เอาหนูแช่อย่างนี้ไม่ได้
อ่านั่นแหละเพราะฉะนั้นมันก็ตามนี้
เออถ้าไล่เรียงตามนี้แล้วคุณก็สามารถไปซื้องูมาเลี้ยงได้อย่างมั่นใจ
ใช่ ใช่ ใช่แล้ว
ได้อย่างมั่นใจ
จะได้ไม่ต้องมามีปัญหาทีหลังจะได้รู้ว่าจะเตรียมยังไงบ้างถ้าอยากเลี้ยงงู
ถูกต้องครับ ถูกต้อง ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปดูอะไรค่อยว่ากันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ